สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทีมช่างก็เริ่มทำการวางจั่วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านบนนะคะ ที่ทีมช่างกำลังใส่จั่วนะคะ ก็จะทำการติดตั้งจั่วที่ 4 นะคะ มีทั้งหมด 5 จั่วค่ะ ตรงนู้นนะคะศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ที่จะทำการยกช่อฟ้านะคะ เราก็อยากได้ภาพนะคะ ก็ต้องขึ้นมานะคะ ก็จะทำการตั้งจั่วนะคะ แล้วก็เชื่อมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดประเพณีสงกรานต์แล้วก็บนยกช่อฟ้านะคะ บนยกช่อฟ้าก็จะมีในวันที่วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนะคะ ก็มาร่วมบุญกันได้นะคะ ที่วัดบางกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ ทำการตั้งจั่วนะคะ แล้วก็เชื่อมค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ได้ยินเสียงเรือไหมคะ นี่เสียงเรือนะคะ ติดวัดก็จะมีคลองบางกลางนะคะ ไปแล้วค่ะเรือ เดี๋ยวเราค่อยมาชมตอนเสร็จนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งจั่วนะคะ พอเสร็จตรงนี้ทีมช่างก็จะทำการวางแปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ